สวัสดีครับก็พบกันครั้งกับรวย Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสูตร3ตัวบนตรงๆนะครับก็จะมาคำนวณให้ดูการเป็นแนวทางนะครับก็ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูวิธีคิดสูตรวงในอันนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเราจะนำเลขที่ออกตั้งแต่ 235นำมาเรียงไว้นะครับจนถึงงวดที่ออก 905 แบบนี้นะ ทีนี้เราจะหาตัวเด่นหลักร้อยกันก่อนนะครับเราจะเริ่มไปที่หลักร้อยแล้วก็ไปที่หลักสิบไปที่หลักหน่วยแบบนี้ โอเคครับ วิธีคิดหลักร้อยนะครับ เราจะนำนะครับเลข3เลขนี้3เลขนี้ แล้วก็มาบวกกันกับ เลขนี้ ก็ทั้งหมดนะครับ จะเป็น4เลขด้วยกันนะครับเนี่ยนำ4เลขนี้มาบวกกันบวกกันได้เลย2บวก3เป็น5 5บวก5เป็น0 0บวก6เป็น6นะครับ ตัวเด่นหลักร้อยนะครับเราจะได้ที่เลข6นะครับตัวแรกนะครับ6ตัวนี้ให้เรา บวกเพิ่มไปอีก5แต้มครับ6บวก5เป็น1เราก็จะได้เลขเด่นหลักร้อยแล้วนะครับนั่นคือ6 1นะครับ6กับ1 2เลขนี้นะครับซึ่งจะติดมา1ตัวนะครับที่หลักร้อย งวดที่ออกนะครับก็จะเป็นงวดนี้นะเนี่ย159ครับ เลขออก159หลักร้อยนะครับก็เข้าที่ตัวเด่น1เนี่ย ก็จะมาในนี้นะครับ จะมาในงวดนี้นะเนี่ย159นะครับ ก็ มาปักหลักที่ เนี่ยหลักร้อยนะครับ ก็สูตรนะครับสูตร110หน่วยอันนี้นะครับก็เป็นสูตรคำนวณแบบข้ามงวดนะครับ เป็นสูตรคำนวณแบบข้ามงวด ต่อมาเรามาดูกันนะครับงวดที่2งวด2นี้นะครับ ก็นำเหมือนเดิมครับจะนำ4เลขด้วยกันครับ ก็คือนี่ครับ มี1มี5มี9มี0นำ4เลขนี้มาบวกกันนะครับ1บวก5เป็น6 6บวก9เป็น5 5บวก0เป็น5นะครับ หลักร้อยตัวแรกนะครับเราจะได้ที่เลข5บวกเพิ่มอีกแต้ม5นะครับ5บวกกับ5เป็น0เราจะได้ตัวเด่นหลักร้อยนะครับนั่นคือ5กับ0 5 0นะครับก็จะเด่นที่หลักร้อยนะครับ เลขที่ออกนะครับก็คืองวดนี้นะ597นะครับออก597ซึ่งมันจะเข้ามาแบบข้ามงวดนะครับ เข้าที่ตัวเด่น5มาในหลักร้อยนะครับของงวดนี้597นี่นะครับก็2งวดติดนะครับสถิติ เป็นสถิติสั้นๆนะครับ นี่เลยครับ2งวดติดไปแล้วนะเราก็จะมาลุ้นในงวดที่3นะครับ งวดที่3ก็จะตรงกับงวดวันที่16มีนานะครับ16มีนา นี่นะครับก็จะมาปักหลักที่เนี่ย ตำแหน่งนี้นะครับ ต่อมาครับเรามาดูของงวดใหม่กันนะครับ ก็เราจะนำครับของงวดนี้ครับที่ออกนะครับ597นี้ครับ มาบวกกับหลัก10ของงวดล่าสุดนะครับ905นี้ครับก็จะมี4เลขด้วยกันครับมาบวกกัน มี5มี9มี7มี0นะบวกกันนะครับ4เลขนี้ เรามาดูกัน5บวก9เป็น4นะครับ4บวก7เป็น1 1บวกกับ0นะครับค่าเท่ากับ1นะครับ หลักร้อยนะครับตัวแรก เราจะได้ตัวเด่นนะครับนั่นคือ1 1ตรงนี้บวกเพิ่มอีกแต้ม5นะครับ เขาจะได้เป็นนะครับ6 1 6นะครับซึ่ง2เลขนี้นะจะเด่นที่หลักร้อยนะครับ เราย้อนกลับมาดูนะครับวิธีคิดก็เราจะเริ่มตั้งแต่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับนำสี่เลขนี้ครับมาบวกกัน ตัวเด่นที่ได้นะครับคือ6ครับเพิ่มแต้ม5เป็น1ครับ6 1ก็มาในหลักร้อยครับของงวดนี้ ก็ต่อมานะครับ ต่อมานะครับนำสี่เลขนี้บวกกัน จะมีค่าเป็น5 5บวกแต้ม5เป็น0 5 0ก็จะมาปักหลักที่หลักร้อยนะครับ นี่เลยครับ แต่ของอันนี้เป็นของ งวดล่าสุดงวดใหม่นะครับ เป็นงวดวันที่16มีนา ใช่ไหมครับจะมาแบบนี้ ซึ่งจะเข้าแบบข้ามงวดนะครับอันนี้เป็นรอบของสูตรอันนี้นะ ต่อมาสูตรที่2ก็คือสูตรหลัก10นะครับหลัก10ปักหลัก10จะเริ่มตั้งแต่งวดนี้2 3 5นะครับเราจะใช้แค่หลักร้อยหลัก10แค่นั้นนะครับแล้วก็มาบวกกับตำแหน่งนี้นะครับก็คืองวดนี้เนี่ย0 6 8ใช้หลักร้อยครับก็จะมี3เลขด้วยกันมาบวกกันนะครับซึ่งเราก็จะได้เลขเด่นนะครับปักหลัก10แล้วนะครับ3บวก2เป็น5 5บวกกับ0นะครับเป็น5นะครับนี่ครับ จะได้เลขเด่นครับตัวเดียวที่5นะครับซึ่ง5ตัวนี้มันจะเด่นในหลัก10นะครับก็คือเลขที่ออกครับซึ่งมันจะตรงกันครับเนี่ยงวดแรกนะครับเนี่ย159นะครับหลักร้อยนะครับเข้าที่1หลัก10เข้าที่5ครับหลัก10ก็คือตัวเดียวนะครับใช้แค่ตัวเดียวเนี่ยมาในหลัก10ของวันนี้นะ159เนี่ย ต่อมางวดที่2ก็เรานำนะครับ0บวกกับ5นะครับไอ้1บวกกับ5นะครับนี่นะครับ100บวก10แล้วก็มาบวกกับหลักร้อยของวันนี้นะเนี่ย3เลขนี้มาบวกกัน1บวก5เป็น6 6บวก3เป็น9นะครับ เนี่ยงวดที่2เราได้นะครับที่เลข9 9ตัวนี้ก็จะมาปักหลัก เนี่ยงวดนี้นะเนี่ย5ออก5 9 7นะครับหลักร้อยนะครับก็คือเนี่ยหลักร้อยที่คำนวณได้นะครับคือ5เข้าที่เลข5ส่วนหลัก10นะครับเข้าที่เลข9นะครับปักหลัก10แบบนี้ เป็นสถิติระยะสั้นนะครับนี่ครับก็จะมาแบบนี้นะ นี่ครับ ต่อมาก็คืองวดใหม่นะครับงวดใหม่ก็นี่เลยครับเรามาดูกัน นำนะครับของงวดนี้ครับที่ออก597นะครับใช้หลักร้อย10นะครับบวกกัน แล้วก็มาบวกกับหลักร้อยของงวดล่าสุดนี้ครับก็คือเนี่ยตรงนี้3เลขนี้มาบวกกันต่อครับซึ่งเราก็จะได้เลขเด่นนะครับของงวดใหม่แล้ว 5บวก9เป็น4นะครับ4บวก9เป็น3งวดใหม่นี้นะครับเราจะได้ที่เลข3นะครับซึ่ง3ตัวนี้มันจะเด่น ในหลัก10นะครับหลัก10จะมาต่อได้ไหมนะครับ ก็ ลุ้นกันนะครับลุ้นกันหลัก10จะได้เด่นนะครับนั่นคือ3 3เลยครับ หลักร้อยเราก็ได้นะครับ1 6นะครับเด่นหลักร้อยหลัก10เด่นที่3ส่วนหลักหน่วยล่ะเรามาดูกันวิธีคิดหลักหน่วย เราจะเริ่มนะครับที่งวดนี้ครับ2 3 5เราจะนำ3เลขนะครับมาบวกกันก็คืองวดนี้ หลักหน่วยนะครับใช้งวดนี้แล้วก็มาบวกกับหลัก10หน่วยครับของงวดนี้นะ3เลขนี้บวกกันนะครับบวกกันได้เลยครับเราก็จะได้เลขเด่นหลักหน่วยแล้วครับ5บวก8บวก6นะครับ ค่าเป็น9นะครับ ตัวที่เลข9เนี่ย5บวก8นะครับเป็น3 3บวก6เป็น9นะเนี่ย หลักหน่วยนะครับได้ที่เลข9นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะ หลัก10นะครับหลัก10ได้ที่เลข5นะครับ หลักร้อยได้ที่เลข1หลัก10ได้ที่เลข5ครับก็จะมาในหลักเนี่ยหลัก10ส่วนหลักหน่วยเนี่ย9นะครับ หน่วยเราได้ที่9นะก็9ตัวนี้ก็มาจะนำ3เลขนี้บวกกันนะครับ5บวก8บวก6นะครับต่อมางวดที่2งวดที่2นะครับก็จะนำนะครับหลักหน่วยนะครับของงวดนี้นะครับที่ออกมาบวกกับหลัก10หน่วยของงวดนี้นะ 3เลขนี้บวกกันนะครับ9บวก8บวก0นะครับจะมีค่าเป็น7เนี่ยจะที่เลข7ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับก็เนี่ยงวดที่ออกนะครับ คืองวดนี้ครับ5 9 7ครับ7ตัวนี้ก็มาที่หลัก หน่วยนะครับ หลักร้อยครับย้อนกลับมาดูนี่ครับหลักร้อยได้ที่5นะครับ หลัก10ได้ที่9นะครับ ของวันนี้ครับที่ออก5 9 7ครับหลัก10ได้ที่9หลักหน่วย ได้ที่7ครับ แบบนี้นะครับ2งวดติดนะครับ เป็นสูตรคำนวณแบบข้ามงวดนะครับอันนี้นะครับสูตรคำนวณข้ามงวด ทีนี้เรามาคำนวณงวดใหม่กันเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับเราก็จะใช้เลขที่ออกนะครับของงวดนี้5 9 7ครับใช้หลักหน่วยครับบวกกับหลัก10หน่วยของงวดล่าสุดนะครับเนี่ย3เลขที่มาบวกกันเราจะได้เลขเด่นหลักที่หลักหน่วยแล้วครับ7บวกกับ5บวกกับ0นะครับ ซึ่งเราจะได้นะครับได้เด่นครับนั่นคือ2นั่นเอง2ตัวนี้ครับ จะมาในหลักหน่วยไหมนะครับนี่เลยครับก็เป็นงวดที่3นะครับ ก็เป็นงวดที่3เราลุ้นกันนะครับจะมาได้ตามอย่างที่ย้อนหลังไหมนะครับ นี่นะครับหลักร้อยครับ1 6หลัก10ได้ที่3หลักหน่วยได้ที่2นะครับ ยังไม่จบแค่นั้น ก็จะมีหลักหน่วยนะครับ เข้ามาครับจะมาเทียบเพิ่มให้นะครับ ก็คือ จะวิเคราะห์ให้ดูนะครับเราดูหลักหน่วยกันก่อนนะครับ หลักหน่วยสูตรที่2นะวิเคราะห์5ตรงนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับงวดที่ออก2 3 5นะครับ5ตัวนี้มันจะกลับมาเข้าแบบข้ามงวดนะครับ เนี่ยถ้าเราดูจากการวิเคราะห์นะครับ เนี่ยแบบนี้นะ จากที่มันอ่อนครับเนี่ยตั้งแต่งวดนี้ครับมาอยู่หลักหน่วยนะครับมาที่หลักหน่วยแล้วก็มา มันจะข้ามงวดนี้ไปนะครับงวดนี้ไปก็มา ในหลัก10ครับ มันหลัก10แล้วก็9ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นหลัก10นะครับหลัก10ไม่ใช่หลักหน่วยเนี่ย9ตัวนี้นะครับมันจะมาแบบ5นะครับ เนี่ย5ตัวนี้ มันจะข้ามงวดนะครับมาในหลัก10 9ตัวนี้ มันก็เหมือนกับ5นะครับจะข้ามงวดมาในหลัก10ต่อนะครับ จะข้ามงวดนี้ไปนะครับ แล้วก็7ตัวนี้แหละครับ จะมาในหลัก10ได้ไหมนะครับถ้าเราย้อนดูจาก สถิตินะครับสถิติเลขที่ออกนะครับเลขมันจะออกแบบนี้ครับมันจะเอาเลขตัวเก่านะครับ ย้อนกลับมานะครับย้อนกลับมาออกนะครับออกซ้ำนะครับ เนี่ย เลขเก่านะครับเป็น5นะครับก็จะเอามาอยู่ในหลัก10ส่วน9นี้ครับก็จะย้อนกลับมานะครับข้ามงวดครับมันจะข้ามไป1งวดก็จะมาออกอีกครับอีกครั้งนะครับแล้วก็7ตัวนี้ครับ เป็นไปได้ไหมครับที่จะมาแบบนี้ครับตามที่สถิติเนี่ยตามที่มันออกนะครับ โอเคนะ ก็เนี่ยจะเด่นที่7นะครับ ส่วน หลัก10นะครับหลัก10เราก็จะได้เลขเด่นนะครับ3กับ7นะก็ให้เลือกนะครับ ก็เป็นไปได้2เลขนะครับก็จะมี3 7นะครับ3 7 7ตัวนี้ก็มาจะ วิเคราะห์ให้ดูอันนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนหลักหน่วยนะครับ มีสูตรเทียบนะครับหลักหน่วย ก็ โอเคครับก็เนี่ยตามนี้ครับเราจะยึดตามนี้แค่นั้นพอครับ ทีนี้ก็จะมา จับคู่ให้เลยนะครับจับคู่3ตัวบนครับ หลักร้อยนะครับ110 10หน่วยนะครับ110หน่วยร้อยนะครับจะได้ตัวเด่น16นะครับซึ่ง16นี้สูตรอันนี้นะครับก็มีชนกันกับสูตรหลักร้อยนะครับสูตรหลักร้อยระยะยาวนะครับที่สูตรนั้นมัน เดินยาวนะครับถึง12งวดติดครับก็จะ ได้เลขที่ตรงกันนะครับจะได้เลขที่ตรงกันกับสูตรอันนี้นะครับเนี่ยก็คือ16นี้นะครับ เนี่ยวิธีคิดมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันนั่นเอง เนี่ยก็ใครที่ตามอยู่นะครับหลักร้อย สูตรนั้นนะครับระยะยาวเนี่ยก็ชนกันครับ16นะครับอาจจะเป็นไปได้อยู่นะครับ16นี้ จะมาในหลักร้อยนะครับ ต่อมา หลัก10นะครับเราคำนวณได้ที่3กับ7นะครับ7ตรงนี้นะครับก็มาจากการที่วิเคราะห์นะครับจะที่ เนี่ยวิเคราะห์ให้ดูนะครับนี่นะมันจะมาแบบนี้นะเนี่ย นี่คือวิเคราะห์หลัก10นะครับ เราจะได้ตัวเด่นนะครับที่2เลขนะครับก็จะมี3กับ7 3กับ7นะ ส่วนหลักหน่วยก็จะ นำตัวเด่นครับ คือ2นะครับเด่น2ตัวเดียวนะครับ โอเคครับ จะประกบกันได้ดีนะครับ จุดแรกนะครับ1 3 2นะครับ ก็จะมี1 7 2ก็6 3 2แล้วก็6 7 2นะครับ เราจะได้4ชุดนี้เนี่ย4ชุด ก็แบบตรงๆนะครับอันนี้สูตรคำนวณแบบตรงๆนั่นเอง ครับก็เป็นงวดวันที่16มีนาปี65นะครับ ก็นำมาคำนวณให้ดูกันเป็นแนวทางนะครับ ก็ ชอบค่อยนำไปเสี่ยงนะครับ ก็สูตรอันนี้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ชมที่จะนำไปเสี่ยงชุดลอตเตอรี่นะครับ ก็จะเน้นให้ไว้ที่ชุดลอตเตอรี่นะครับสูตรคำนวณแบบนี้นะครับ นี่นะครับ4ชุดนี้ครับ เราชอบนะครับเราชอบชุดไหนก็เลือกเล่นชุดนั้นนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เนี่ย4ชุดนี้นะครับ ก็เราจะได้ตามนี้นะครับ ก็เป็นสูตรเดินระยะสั้นนะครับก็เข้ามาแบบตรงๆครับเข้ามาแบบตรงๆก็จะมีครับ2งวดนี้ครับที่เข้ามาข้ามงวดครับข้ามงวดแบบตรงๆครับส่วนนี้ ก็อันนี้เป็นรอบของสูตรนะครับรอบของสูตรก็ตรงกับงวดวันที่16นะครับ16มีนานะครับปี65จะมาได้ตามอย่างที่ย้อนหลังไว้ไหมนะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ นำไปพิจารณาดูกันก่อนนะครับนำพิจารณาดูกันก่อน ว่าจะมาได้ตามที่ คิดไว้ไหมนะครับก็ พิจารณาดูกันด้วยนะครับ ก็อย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะครับ เราต้องวิเคราะห์กันก่อนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ถ้า ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆจากเอารวย Channel นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับส่วนทีเด็ดนะครับส่วนทีเด็ด3ตัวบนตรงๆนะครับ งวดใหม่นี้นะครับก็จะมาลงให้ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะลงให้ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะมาคัดนะครับจะมาคัดตัวเจาะนะครับ ก่อนนี้เลยครับ รอติดตามกันด้วยนะครับ ก็ถ้าถูกใจสูตรนี้กดไลค์เพื่อส่งกำลังใจกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามและทุกๆกำลังใจนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ